แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน ดูพี่น้องดูอียอน่ากินอย่างแรงนี่ มาดูว่าส่วนผสมพี่บ่าวใช้อะไรบ้างอันดับแรกก็เป็นเนื้อปลากระพง1 กิโลกรัมนะพี่บ่าวก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วต่อมาก็เป็นยอดมะพร้าว400 กรัมพริกแกงส้ม100 กรัมกะปิ70 กรัม น้ำมะขาม3 ช้อนแบบนี้ น้ำตาลมะพร้าว1 ช้อนเกลือ1 ช้อนพอดีไม่พูนนะพี่น้องแล้วก็มะนาว ผงปรุงรสพี่น้องก็ใส่ได้ตามชอบขั้นตอนในการทำง่ายมากพี่น้องมาดูกันเลยอันดับแรกพี่บ่าวก็ใส่น้ำลงไป 1,500 ml ทีนี้ก็เปิดไฟขึ้นมา เอาละตอนนี้น้ำก็ร้อนขึ้นมาแล้วพี่น้องพี่บ่าวก็จะใส่เครื่องแกงลงไป ตามด้วยกะปิ มะขามเปียกพี่บ่าวก็ใส่เนื้อมะขามลงไปด้วย จะได้เพิ่มความเข้มข้น น้ำตาลมะพร้าว1 ช้อน แล้วก็เกลือ ประมาณ1 ช้อนนี้แต่แบบว่าไม่พูดนะพี่น้องพอดีพอดี ทีนี้ก็คนให้ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันดี ก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไป สำหรับยอดมะพร้าวนะก็แล้วแต่ความชอบนะถ้าใครอยากได้แบบนุ่มใส่ยอดมะพร้าวก่อนแล้วก็ค่อยใส่เนื้อปลาแต่ถ้าใครชอบกรอบใส่เนื้อปลาลงไปก่อนแล้วค่อยใส่ยอดมะพร้าวเวลาพี่บ่าวทำอาหารก็จะมีพี่น้องส่งข้อความมาถามว่าพี่บ่าวใช้กระทะยี่ห้ออะไรใช้หม้อยี่ห้ออะไรแบบนี้นะเมนูนี้พี่บ่าวใช้หม้อสแตนเลสรุ่นแครี่ตราหัวม้าลายที่ผลิตจากสแตนเลสคุณภาพมาตรฐาน food grade SUS 304หูจับเป็นแบบเบกาไลท์แล้วก็ดีไซน์ยกสูงขึ้นมาเพื่อหลีกเปลวไฟนะขนาดจับแบบนี้ก็ไม่ร้อนมือนี่คือข้อดีมากๆเลยพี่น้องที่ขอบหม้อก็จะมีบาร์สำหรับกันน้ำล้นแล้วก็มีความทนทานปลอดภัยไร้สารเคลือบนะพี่น้องเครื่องครัวที่พี่บ่าวใช้เนี่ยก็อย่างน้อย10 ชิ้นนะที่ใช้สแตนเลสหัวม้าลาย ดูพี่น้องเอาละก็เริ่มนุ่มๆแบบนี้นะต่อมาก็เอาเนื้อปลาใส่ลงไป พี่บ่าวก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องคนนะแต่ก็กดๆนิดหน่อยให้พอจมลงไปรีบกดตอนที่มันยังไม่สุกนะพี่น้อง ถ้าสุกแล้วเนี่ยมันก็จะเละไปเลย วันนี้พี่บ่าวใช้ปลากระพงนะแต่ถ้าพี่น้องจะใช้ปลาอื่นก็สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมหรือว่าปลาช่อน ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาสำหรับพี่น้องที่สนใจเครื่องครัวตราหัวม้าลายสามารถสั่งซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและซีบ้าช็อปอีก53 สาขาทั่วประเทศหรือจะสั่งซื้อออนไลน์พี่น้องสามารถดูลิงก์ได้ที่คอมเมนต์บนจุดพี่บ่าวจะใส่ไว้ให้ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องปรุงเพิ่มพี่บ่าวก็จะใส่เกลือลงไปอีกสักประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ผงชูรสอันนี้ตามชอบนะพี่น้อง1 ช้อนชา ตอนนี้ความเปรี้ยวเนี่ยก็ระดับหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวพี่บ่าวจะใส่มะนาวลงไป แล้วก็ดูแค่เนื้อปลาสุกนะ เอาละประมาณนี้ ก็สุกเรียบร้อย ทีนี้ก็ปิดไฟได้เลย พี่บ่าวก็จะบีบมะนาวลงไปนะเพิ่มความเปรี้ยวให้ลงตัว แล้วก็จะมีความหอมด้วย สักประมาณ 3 ช้อนนะ ก็ 1 ลูกครึ่งพี่บ่าวใส่ไป นะประมาณนี้ น้ำแกงก็จะมีความหอมนะ แล้วก็ทำแบบนี้ก็ได้ให้น้ำมะนาวมันไปทั่วๆ ระวังอย่าให้โดนเนื้อปลานะ เดี๋ยวมันจะเละ นะพี่น้องพี่บ่าวก็จะตักใส่จานให้ดูนะ หางนะพี่น้องไอ้ย่า ส่วนนี้น่ากินมาก จัดไปไอ้ย่า ความน่ากิน เนื้อเน้นๆ น้ำก็มีความเข้มข้น แกงส้มนะก็ต้องกินกับไข่เจียวไอ้ย่า ดูพี่น้อง มีความน่ากินนี่ย่า ละข้าวสวยร้อนๆมา ปุ๊บก็ไปเลยตรงนี้ ดู ใส่ลงไป ต้องชิมนะพี่น้องนี่ ไข่เจียวเข้ากันเลยย่า จัดไป ผักตามชอบ พี่บ่าวชอบกินถั่วพู ลองในส่วนของยอดมะพร้าว ก็มีความกรุบๆกรอบๆอร่อยเลยพี่น้องเอาละพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง